คำขวัญจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมืองทองเนื้อเก้ามะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำ งามล้ำน้ำใจ คำขวัญนี้สะท้อนเอกลักษณ์สำคัญของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทั้งด้านทรัพยากรธรรมชาติ การเกษตร การท่องเที่ยว และความงดงามในน้ำใจของผู้คน เมืองทองเนื้อเก้า เป็นถ้อยคำเปรียบเปรยที่สื่อถึง เมืองที่มีค่ามากดุจทองคำเนื้อเก้า หมายถึงเมืองที่เปี่ยมด้วยความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางธรรมชาติ วัฒนธรรม และผู้คน โดยคำว่าทองเนื้อเก้ายังแสดงถึงความบริสุทธิ์และความดีงามของจังหวัดนี้ มะพร้าวสับปะรด เป็นผลผลิตทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อของจังหวัด มะพร้าวจากอำเภอบางสะพานและทับสแก และอีกหลายที่ เป็นมะพร้าวคุณภาพดี รสหวานมัน ส่งขายทั่วประเทศ สับปะรดปราณบุรีและหัวหิน มีรสหวานฉ่ำ เป็นสินค้าส่งออกที่สร้างชื่อเสียงให้ประจวบคีรีขันธ์มาอย่างยาวนาน สวยสดหาดเขาถ้ำ บรรยายถึงภูมิประเทศอันโดดเด่นของจังหวัดที่มีทั้ง ชายหาด ภูเขา และถ้ำ ครบถ้วนในแห่งเดียว ชายหาดหัวหิน หาดบ้านกรูด และหาดบางสะพาน ขึ้นชื่อว่าสวยติดอันดับประเทศ เขาช่องกระจกและเขาตะเกียบ เป็นจุดชมวิวทะเลและพระอาทิตย์ขึ้นที่งดงาม ถ้ำพระยานครและถ้ำเขาม้าร้อง เป็นสถานที่สำคัญทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ งามล้ำน้ำใจ หมายถึงความมีน้ำใจอัธยาศัยไมตรีของคนในท้องถิ่น ผู้มาเยือนมักประทับใจในความเป็นมิตร ความอบอุ่น และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของชาวประจวบคีรีขันธ์ น้ำใจนี้เองที่ทำให้จังหวัดแห่งนี้ไม่เพียง งามด้วยธรรมชาติ แต่ยังงามใจผู้คนอีกด้วย ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ